มึงร้องอะไรของมึงเดือนแปด
ร้องแหกแหกตารอเจ้าบ่าวมารับ
ร้องซะยากเลย
ไม่เอาดิ แต่งเดือนห้า
พวกท่าน
เดือนนี้เลยแต่งวันนี้เลยแต่งกับอรัญญา
แย่ เออคือ
คงจะแปลกใจว่าเอ้าทำไมอยู่ดีๆเราสอนสิงห์น่ะถึงพาอรัญญามาเข้าเฝ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ทั้งๆที่เราสอนสิงห์น่ะก็รักก็ชอบอรัญญา
เออ อะไรดีวะ พงท่านคือ
แต่เพราะว่าเรารู้ไงรู้ใจเสด็จพี่สุภสิทธิ์เพราะว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์เนี่ยเขาไม่ชอบผู้หญิง
อ่าอ่าอันนี้ใช่แต่ว่า
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เสด็จพี่สุภสิทธิ์เขาจะรับรักอรัญญาถูกไหม
แต่ทีนี้เขา
เราก็เลยพาอรัญญาน่ะให้มาเจอเสด็จพี่สุภสิทธิ์เพราะอรัญญาบอกว่ามีเนื้อคู่ชื่อว่าสุภสิทธิ์
พูดบอกไปดิ
แต่ว่าตอนนี้เขา
แต่มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์น่ะเป็นพี่ชายของเราสอนสิงห์เรารู้ไงว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์
เขา อรัญญาเนี่ยปะ
เป็นยังไงเรารู้ดีที่สุดเพราะว่าเราคือน้องชายของเสด็จพี่
เขา บอกเขาโอ้ย มือขอพูด
ยังไม่ต้องโห
ไม่ใช
ยังไม่ต้องยก่ขันหมาก
ฟังก่อนพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
เดี๋ยวแต่งงานกับอรัญญาแล้ว
มันไม่ได้เป็น
อรัญญาอยู่ไหนพาอรัญญาไปใส่ชุดเจ้าสาว
ปัดโธฟังซะหน่อยสิพระองค์ท่านพระองค์ท่านฟังกระหม่อมฉันนะพระเจ้าข้า
ได้แต่งงานแล้วเหรอ
คือมันไม่ได้เป็นอย่างที่พระองค์คิดเอาไว้
ให้อรัญญาแต่งตัวเจ้าสาวแล้ว
มึงก็แทนที่จะพูดไปคือตอนนี้พระองค์ท่านสุประสิทธิ์อะพาอรัญญา
ไล่อรัญญาไปแล้วใช่ไหม
จะพูดยังไงดีนะ
เสด็จพี่สุภสิทธิ์ไล่อรัญญาไปแล้ว
เขาเนี่ย
บอกแล้วบอกแล้วไม่แน่
เฮ้ยไม่ตอบเจ้าได้ยังไงล่ะอีบ้า
บ้าวะเนี่ย
มันไม่ได้
ดูสิขนาดโดนตบหน้ายังมีความสุขเลย
ไม่ใช่มันจะเข้าฟังกระหม่อมฉันก่อน
องค์ท่านฟังก่อนฟังก่อน
คือว่าพระองค์ท่านสุประสิทธิ์นะเห็นอรัญญาปุ๊บเกิดชอบขึ้นมาเลยพาอรัญญาหายเข้าไปในพบมาแล้ว
อรัญญา อะไรนะ
จริงๆพี่ค่ะ
เสด็จพี่อุ้มอรัญญาเข้าไปในห้อง
ไปแล้วไปงูแล้วด้วยแหละแกไม่ยอมฟัง
เป็นไปไม่ได้ ไม่จริงอรัญญา อรัญญา
จริงๆพระเจ้าค่ะ
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้
ยังงงอยู่เลยงงเลยเนี่ย อยู่อุ้มเข้าไปเลยงง
แม้ เจ้าพี่สุภสิทธิ์ ก็ไม่คิดถึงน้อง จู่ๆก็อุ้ม เข้าห้อง ทั้งที่เป็นของของฉัน สุภสิทธิ์ เหมือนแกล้ง คิดมาแย่ง คู่ชม จะเอาชีวิต ด้วยมีดคมเกิดอารมณ์เข้าคัน มาแย่งรัก กันฟรีๆถึงเป็นพี่ก็ต้องฟัน เสด็จพี่สุภสิทธิ์ เสด็จพี่จะแย่งอรัญญาไปจากกระหม่อมฉันไม่ได้นะพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันไม่ยอมเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ออกมา ว้าย ไปหมดเลยเหรอ
อรัญญา เจ้าเป็นหญิงแรกรักแรกของพี่ สามารถเปลี่ยนชีวิตพี่สุภสิทธิ์ ให้เป็นชายชาตรีเต็มตัวได้พี่สัญญา พี่จะรักเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
อย่าลืมสัญญานะเบค่ะ นับว่าเป็นบุญของอรัญญายิ่งนัก ที่ได้เป็นคู่ครองกับท่านพี่ ขอเพียงแค่ท่านพี่รักอรัญญาไม่นอกใจไปมีหญิงอื่นแค่นี้อรัญญาก็พอใจเลยล่ะเบค่ะ
พี่สัญญาไม่ต้องกังวลรู้หรือเปล่า
เพคะ
ถ้าพี่ได้เคียงข้างจะรักนางไม่ห่างไปไหน เพราะพี่มีรักเด็ด รักน้ำเพชรคนเดียวเรื่อยไป รักเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครจะไม่ทำให้ช้ำชอกใจนั่งกระซบ นอนกระซบ
อ้อน
พระเอกน้องบิ๊กถ้าน้องเห็นลองคบ
ทำไมฮะ
คบ จะอบอุ่นใจ เชื่อพี่
พอได้ชมได้ชื่อก็ไหลลื่นมันดังปลาไหล ใช้น้ำเสียงออดอ่อนจะแน่นอนรักจริงแค่ไหน
จริงๆ
อยู่กันไม่ทันเท่าไร ได้ที่ก็หนีน้องไป นั่งก็ทุกข์นอนก็ทุกข์ ไปแอบเล่นเน็ตคุยตามเฟซบุ๊ก
อืม
โอ้ยตามกฎถูกใจ
ไปดูที่ไหนมา
แอบดูมา
ก็เล่นกันเยอะแยะไป
เชื่อได้หรือเปล่า
มันเป็นธรรมชาติแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันทั่วน้องอย่ากลัวพี่จะเลวไหล ถ้าเฟซไลน์มันดับ
ทำไมอ่ะ
แล้วแฟนคลับเขาจะสงสัย
อ๋อ
บอกตรงๆน้องจงเข้าใจ พี่รักเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครนั่งก็รัก นอนก็รักดึกดึกดื่นดื่นยังตื่นมารัก
ไม่เชื่อหรอก
รัก ไม่จากไปไกล
ใช้น้ำเสียงออดอ่อนมาว้าวอนให้ใจอ่อนไหว
เชื่อเถอะเชื่อ
ถ้าพี่เลิกเจ้าชู้ น้ำเพชรจะอยู่ใกล้ๆจะคอยเป็นกำลังใจ ถ้าพี่ไม่หนีน้องไปถ้าพี่รักเห็นก็รักพระเอกคนนี้กี่ปีก็รักรัก ไม่มีเปลี่ยนใจ พี่ ตายแล้ว เดี๋ยวมีใครมาเห็นเข้าไม่อายเขาเพคะ
ครั้งแรกเลยนะ
ทำไมเพคะ
เอ้า พี่ไม่เคยสัมผัสผู้หญิงนี่เป็นครั้งแรกของพี่เลย
เชื่อได้หรือเปล่านี่เพคะ
ดูสิขนลุกไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย
เจ้าพี่
มานั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว อรัญญาไม่ต้องกังวลนะทุกคำที่พี่ให้สัญญากับอรัญญาเอาไว้ พี่พูดความจริงพี่จะรักเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
หม่อมฉันอรัญญา จะจำคำสัญญาของเจ้าพี่เอาไว้นะเพคะ
ไม่ต้องคิดมาก
อรัญญาจะไม่หนีเจ้าพี่ไปไหนจะอยู่ปรนนิบัติใกล้เสด็จพี่นะเพคะ
พี่เดินทางเหนือมาทั้งวันแล้ว พี่อยากพักผ่อน
เพคะเจ้าพี่
แต่ห้ามหนีไปไหน
ไม่หนีแน่เพคะ
ต้องอยู่กับพี่ตลอดเวลานะ
เพคะ
พักผ่อนเถอะจ้ะ
อรัญญา อรัญญา พระโอรส สอนสิง เห็น ผู้หญิง กับผู้ชาย รู้สึกว่ายอม กันง่าย มันน่าอาย น่าขัน ใจของนาง อรัญญา ก็ไม่ช้าเสียงเลย รีบทอดกายให้ชายเกยเธอไม่เคย ขวางกัน ไม่เคยรู้จัก กันมาก่อน เดี๋ยวเดียวเมื่อนอน ด้วยกัน เสด็จพี่สุภสิทธิ์ เสด็จพี่แกล้งกระหม่อมฉัน เสด็จพี่แย่งอรัญญาไปจากกระหม่อมฉันไม่ได้นะพะยะค่ะเสด็จพี่หยุด
สอนสิง ปล่อย
ทำไมทำแบบนี้นะพะยะค่ะ
ปล่อย
เจ้าพี่ เป็นอะไรหรือเปล่าเพคะ
สอนสิง นี่อะไรกัน คว้าอาวุธ คิดจะฆ่าพี่สุภสิทธิ์ พี่ทำอะไรผิด ถ้าเหตุผลไม่เพียงพอ พี่จะลงโทษเจ้า
ฆ่ากระหม่อมฉันเลยสิพะยะค่ะ
อรัญญา
เสด็จพี่ถามกระหม่อมฉัน
ใจเย็นก่อนเพคะ
ว่ากระหม่อมฉันทำแบบนี้ทำไม ในก่อนที่เสด็จพี่จะอุ้มอรัญญาเข้ามาในห้อง เสด็จพี่เคยถามกระหม่อมฉันบ้างหรือเปล่าว่ากระหม่อมฉันรู้สึกอย่างไร เสด็จพี่
สอนสิงห์
เสด็จพี่แย่งอรัญญาไปจากกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันรักอรัญญา
แย่ง
กระหม่อมฉันไม่มีความหมาย เอาสิพะยะค่ะ ฆ่ากระหม่อมฉันเลย ถ้าเสด็จพี่แย่งอรัญญาไปจากกระหม่อมฉันกระหม่อมฉันก็จะไม่อยู่อีกต่อไปฆ่ากระหม่อมฉันให้ตายเลยสิพะยะค่ะ
เดี๋ยวก่อน
พูดอะไร
เจ้าบอกว่าพี่แย่งอรัญญามาจากเจ้า หมายความว่าเจ้ากับอรัญญาเป็นคนรักกันอย่างนั้นเหรอ
เจ้าพี่
แล้วทำไมอ่ะ ทำไมไม่บอกพี่ ไม่มีใครบอกพี่สักคน
เจ้าพี่
ถ้าพี่รู้ เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นแน่
สอนสิงห์
พี่ทำเพราะพี่ไม่รู้ นี่พี่ นี่พี่ทำร้ายจิตใจของน้องอย่างนั้นเหรอ
ได้โปรดฟังก่อนไหมคะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น
เจ้าพี่
พี่ขอโทษเพราะฉะนั้น พี่จะชดใช้เจ้า
เจ้าพี่
ด้วยชีวิตพี่สุวสิทธิ์เอง
เจ้าพี่หยุดนะหยุดอยู่นี้ ปล่อย
อรัญญา
เจ้าพี่
เจ้ากับสอนสิงห์เป็นคนรักกัน แล้วเจ้าหลอกพี่ทำไม
อย่าเพิ่งใช้อารมณ์เป็นเครื่องตัดสิน หม่อมฉันมีเหตุผลเพียงพอ ได้โปรดฟังหม่อมฉันก่อน สอนสิงห์ เจ้าทำอะไรอยู่รู้ตัวหรือเปล่า โกรธคือโง่โมโหคือบ้า ความรักทำให้คนตาบอด ทำอะไรโดยที่ไม่ใช้สติ จริงอยู่ เราเคยให้สัญญากันเอาไว้ หากแม้ว่าสอนสิงห์ พารัญญาคนนี้ มาพบกับองค์สุภสิทธิ์ ถ้าหากว่าองค์สุภสิทธิ์ เขาไม่ยอมรับรักในตัวอรัญญา อรัญญาคนนี้ ก็จะยอมรับรักและแต่งงานกับสอนสิงห์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น องค์สุภสิทธิ์ เขายอมรับรักในตัวของอรัญญา แล้วเราทั้งสองคน ก็มีใจรักต่อกัน เราทำแบบนี้ มันผิดหรือสอนสิงห์
อรัญญา จะพูดความจริงหรือเปล่า
จริงสิเพคะเจ้าพี่
กระหม่อมฉันผิดไปแล้วพะยะค่ะเสด็จพี่ เป็นเพราะว่ากระหม่อมฉัน คาดหวังมากจนเกินไป คิดว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ คงไม่รับรักของพระพี่นางอรัญญาอย่างแน่นอน แต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ กระหม่อมฉันสอนสิงห์ จึงทำใจยอมรับความจริงไว้ไม่ได้ จึงขาดสติ คิดที่จะฆ่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ ทั้งๆที่ความจริงแล้วกระหม่อมฉันควรที่จะยินดี ที่เห็นเสด็จพี่สุภสิทธิ์ มีความรัก รับรักพระพี่นางอรัญญา ตอนนี้กระหม่อมฉันได้สติกลับคืนมาแล้วพะยะค่ะ กระหม่อมฉันผิดไปแล้ว เสด็จพี่ ได้โปรดอภัยให้กระหม่อมฉันด้วยเถิดพะยะค่ะ กระหม่อมฉันจะไม่ก่อเรื่องอีกแล้วพะยะค่ะเสด็จพี่
สอนสิงห์ เจ้าเข้าใจแล้ว พี่ก็ดีใจ พี่รู้ ว่าน้องทำไปเพราะความรักที่มีต่ออรัญญา แต่ฟังพี่ให้ดีนะ พี่เปลี่ยนชีวิตใหม่ เปลี่ยนนิสัยใหม่ เพราะอรัญญาผู้นี้ เขาคือรักแรก และรักแท้ของพี่ อย่าคิดอะไรมากเลยน้อง คิดเสียว่าอรัญญา ไม่ใช่เนื้อคู่เจ้าอีกไม่นานพี่เชื่อ สอนสิงห์น้องพี่ ต้องเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงแน่ เอาละ พี่ให้อภัยเจ้า
ขอพระทัยมากพระยาค่ะเสด็จพี่
เอาล่ะเพคะเจ้าพี่ ในเมื่อเราทุกคนเข้าใจกันแล้วต่อไปนี้อรัญญา จะขอทำหน้าที่ปฏิบัติเสด็จพี่ หม่อมฉันจะเดินทางเข้าสู่ป่าใหญ่เพื่อหาผลไม้มาให้ทุกคนได้เสวยกันนะเพคะ
อรัญญา ไม่ได้ เจ้าเป็นหญิงเข้าป่าอันตรายนักทหารพี่มีมากมาย
เจ้าพี่อย่าลืมสิเพคะ ว่าอรัญญาน่ะอยู่ในป่านี้มาตั้งแต่เล็กจนโตแล้ว
แต่ว่า
หนทางภายในป่า
ให้กระหม่อมฉันไปก็ได้นะพะยะค่ะ
หม่อมฉันก็เชี่ยวชาญดีไม่เป็นไรหรอกจ้ะสอนสิงห์ เอาเป็นว่าเจ้าพี่น่ะ อยู่รอหม่อมฉันอยู่ที่พระพราและเจ้าพี่ก็ต้องสัญญา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะต้องอยู่รอ อยู่รออรัญญากลับมาก่อนนะเพคะ
พี่สัญญาแต่น้องต้องรีบกลับมาหาพี่
เพคะ
พี่จะรอเจ้าที่นี่
หม่อมฉันจะรีบไปและจะรีบกลับอย่าลืมสัญญานะเพคะ
ดูแลตัวเองให้ดีด้วยรีบกลับมานะอรัญญา
เพคะเจ้าพี่
เข้าพัก
สอนสิงห์
พระพี่นางอรัญญาจะไปคนเดียวได้จริงๆเหรอพะยะค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะจ๊ะ
ให้นายแฉะตามไปด้วยก็ได้นะพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ระหว่างที่พี่ไม่อยู่ พี่อยากจะขอร้องสอนสิงห์ ให้สอนสิงห์นะ ดูแลเจ้าพี่สุประสิทธิ์ ห้ามให้เจ้าพี่ไปมีหญิงอื่น แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ ต้องให้เจ้าพี่สุประสิทธิ์ อยู่รอพี่อรัญญากลับมาก่อนนะจ๊ะ
ได้เลยพะยะค่ะพระพี่นางอรัญญา พระพี่นางอรัญญากระหม่อมฉันสัญญากระหม่อมฉันจะดูแลเสด็จพี่สุประสิทธิ์ให้ดีที่สุดพะยะค่ะ
พี่ฝากด้วยนะพี่จะรีบกลับนะจ๊ะ
รีบไปแล้วรีบกลับมานะพะยะค่ะ
พ่อหมดสุข ทุกระทม ลูกแสงโสม ของพ่อ ลูกเฝ้า แต่รอ รอรอ รอเรือนหอ คืนคม
ฉันชื่อองค์หญิง ริษยา เป็นราชธิดา รวมทอง ฉันเป็นธิ ดา องค์ที่สอง ที่ชื่อว่าน้องแสงสอง งามทั้งรูปงามทั้งพอง เหมือนแสงส่องลอยฟ้า ใครไม่มีวาสนา คงจะไม่กล้า หนาวโน้ม พอแสงโสม เดินด้วย เขาบอกฉันสวยเป็นรองไม่มีใคร เหลียวมอง ไม่เหมือน น้องแสงโสม เพราะแสงโสมเขา สดใส ฉันเหมือนก็ ไผ่ สมสม
เจ้าจะคิดมากไปใหญ่แหละลูก น้องหญิงของพี่
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ทุกวันนี้ หม่อมฉันกลุ้มใจเรื่องของพระคู่มั่น หม่อมฉันมีพระคู่มั่นอยู่แล้วก็จริง แต่ก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเลยสักครั้ง นิสัยใจคอเป็นยังไง หม่อมฉันยังไม่รู้เลยเพคะ
เจ้าจะห่วงเรื่องนี้ไปใหญ่แหละลูก เจ้านั้นได้ถูกมั่นหมายเอาไว้ตั้งแต่ยังเด็ก ยังไงซะ พระคู่มั่นของเจ้านั้นก็คงไม่ง่อยเปี้ยเสียขาพิกลพิการอย่างแน่นอน
อย่าวิตกกังวลไปเลยลูก แม่เชื่อ ว่าพระกุมารสุภสิทธิ์น่ะ เขาจะต้องรักแล้วก็เอ็นดูลูกของแม่ จะต้องดูแลลูกของแม่ให้มีความสุข เชื่อแม่นะลูกนะ
นั่นน่ะสิลูก
เพคะเสด็จแม่
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ หม่อมฉันเนี่ยอดสงสัยไม่ได้เลยนะเพคะ ทำไมแล้วเพคะ น้องหญิงมีพระคู่มั่นแล้วได้แต่งงานแล้วหม่อมฉันล่ะเพคะริษยาไม่เห็นมีพระคู่มั่นและแต่งงานเหมือนน้องหญิงแสงโสมเลยล่ะเพคะ
อย่าน้อยใจไปเลยลูก ที่พระกุมารสุภสิทธิ์น่ะ เขาขอแต่งงานกับน้องแสงโสม ก็เพราะว่าเป็นคำมั่นสัญญากันเอาไว้ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ตั้งแต่น้องน่ะ
เสด็จแม่
ยังอยู่ในครรภ์ของแม่เลย
แต่ถ้าหากว่าน้องหญิงแสงโสมเขาไม่ต้องงานแต่งงานเอาอย่างนี้สิเพคะใกล้หม่อมฉันเนี่ยริษยาแต่งงานแทนน้องหญิงก็ได้นะเพคะ
มันคงไม่ได้หรอกลูก
ทำไมล่ะเพคะ
เพราะว่าถ้าหากพ่อทำเช่นนั้น ก็เท่ากับว่าพ่อต้องผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับเทพรังสรรค์ เจ้าน่ะอย่าเพิ่งรีบร้อนเลย
เสด็จพ่อ
อยู่กับพ่อกับแม่ซะก่อน
แต่หม่อมฉันก็อยากแต่งงานเหมือนน้องหญิงอ่ะแล้วพระคุมันน่ะก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาไม่ใช่หรอเพคะ
เอาเถอะหน้าลูกพ่อคงทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกลูกถ้ายังไงแล้วก็อยู่ดูแลพ่อกับแม่ซะก่อนจะเป็นอะไรไปละลูก
เมื่อถึงเวลา ลิศยาก็จะต้องเตือนเนื้อคู่ แล้วก็แต่งงานกันเจ้าพี่เพคะ เนี่ยยี่สิบปีแล้วคำมั่นสัญญาที่ให้กันเอาไว้ เจ้าพี่เทพรังสรรค์นั่งเงียบไปเลย หม่อมฉันมีความคิดว่า อยากจะพาลูกแสงโสม เสด็จเข้าสู่เมืองเทพรังสรรค์ เพื่อเข้าพิธีแต่งงานนะเพคะเจ้าพี่คิดว่า เราเป็นฝ่ายหญิงจะน่าเกลียดไหมเพคะ
ก็คงจะไม่หรอกนะน้อง เพราะว่าคำมั่นสัญญาน่ะได้เลยมันหลายปีแล้วถ้าหากเรามัวนิ่งเฉยพี่ก็เกรงเหมือนกันว่าเทพรังสรรค์คงจะลืมคำมั่นสัญญาเป็นแน่
ก็อาจจะเป็นได้
เอาเถิด ถ้าหากเป็นเช่นนั้น เดี๋ยววันนี้นะ พี่จะพาเจ้าและก็แสงโสม เดินทางเข้าสู่เมืองของเทพรังสรรค์ เพื่อยืนยันในการแต่งงานในครั้งนี้
เออเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปคะ
ดีเพคะ
ถ้าเกิดเสด็จพ่อเสด็จแม่จะเดินทางพาน้องหญิงแสงโสมไปแต่งงานเออให้หม่อมฉันดิษยาติดตามไปด้วยนะเพคะ
จริงด้วยเพคะ
แล้วเจ้าจะไปทำไมล่ะลูกการเดินทางครั้งนี้นะมันอันตรายมาก
โถเสด็จพ่อหม่อมฉันน่ะก็อยากจะไปด้วยและอีกอย่างอ่ะจะได้ไปร่วมพิธีอภิเษกสมรสน้องหญิงเอ่อเพื่อเป็นครั้งสุดท้ายที่หม่อมฉันเนี่ยได้เจอหน้าน้องและพูดคุยเจรจาเป็นครั้งสุดท้ายนะเพคะ
ก็ได้แม่อนุญาต
เออ
ไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้นรีบเดินทางกันเถอะน้อง
ขอพระทัยเพคะ
เพคะ
ไปด้วยนะเพคะองค์หญิง
สั่งเสร็จเสด็จพลัน
ไปเพคะ
โดยทันทีเราจะไปทางวารีเอิงเอิงเอย ไม่รีรอ
แม่นางข้าหลวง ไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
ได้เลยเพคะ ไปด้วยกันนะ
พาลูกเดินทางไม่ย่อท้อเทพรังสรรค์นั่นคงรอ เอยการแต่งงาน
ไปเถอะน้องพี่
เชิญเสด็จเพคะเชิญเสด็จเถอะเพคะ
ไปลูก
ไปด้วยกันนะเพคะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เเอาล่ะน้องพี่ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว และที่สำคัญฟ้าน่ะมืดลงทุกที เดี๋ยวพี่น่ะจะสั่งให้ทหาร สร้างพับพาพักผ่อนกันซะที่นี่ซะก่อน
ก็ดีเหมือนกันเพคะ แสงโสม
เพคะ
ลิศยา
เพคะ
เหนื่อยล้าไหมลูก
หม่อมฉันพอไหวเพคะเสด็จแม่
ถ้าอย่างนั้นเราพักผ่อนกันก่อนดีกว่าเนาะ
เพคะ
แม่คิดว่าที่เนี่ยมันจะมืดค่ำแล้ว อันตรายทั้งนั้นเลย เจ้าอย่าไปไหนไกลนะลูกนะ
ก็นั่นน่ะสิลูก และแถวนี้น่ะมีแต่หน้าผากับทะเลทั้งนั้น ถ้าหากว่าพลาดพลั้งตกหน้าผาไปแล้วก็ พ่อเนี่ยคงจะหาเจ้าไม่เจอแน่ๆเลยนะลูก
เพคะ
แล้วถ้าหากว่าตกหน้าผาไปในน้ำทะเลมันลึกมากเลยนะลูกน่ากลัวที่สุด มันถึงกับชีวิตเชียวนะเพราะฉะนั้นลิศยา
เพคะ
แสงโสมจะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดและทุกๆคนด้วยนะถ้าหากว่ามีอันตรายเกิดขึ้นกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยแม่กับพ่อจะรู้สึกผิดมากๆ
เสด็จแม่อย่าคิดมากเลยนะเพคะรีบเข้าพักกันเถอะเพคะ
และรีบเข้านอนนะลูก พรุ่งนี้เช้านะพ่อจะพาเจ้าลงสำเภาไปยังเมืองของเทพรังสรรค์
เพคะเสด็จพ่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหม่อมฉัน
ระวังตัวนะ
ขอคุยกับน้องหญิงเพื่อเป็นการส่วนตัวก่อนที่จะไปเข้าพักผ่อนนะเพคะ
ดูแลตัวเองแล้วก็น้องด้วยนะแม่ฝากน้องด้วย
เพคะ
ไปไหมคะ
แม่นะคะหลวง
เพคะ
หญิงฝากดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยนะจ๊ะ
เพคะ
แล้วหญิงจะตามไปนะ
เพคะ
ไปได้จ้ะ
ไปเร็วไปเร็วไปเล่นน้ำกันน้องหญิง
มีอะไรหรือเปล่าเพคะพระพี่นาง
มีสิพี่อะดีใจด้วยนะแล้วก็แอบอิจฉาน้องหญิงอะพี่กำลังจะมีคู่ครองแล้วได้แต่งงานแล้วด้วยส่วนพี่เองริษยาพี่ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะพี่ถึงจะมีคู่ครองแล้วได้แต่งงานเหมือนน้องหญิงพี่คงไม่มีโอกาสแน่ๆเลย
พระพี่นางอย่าพูดอย่างนี้สิเพคะอย่าน้อยใจไปเลยอันที่จริงแล้วหม่อมฉันแสงโสมก็ไม่อยากแต่งงานเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคำมั่นสัญญาที่เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ได้ให้กับเขาเอาไว้แต่ยังไงแล้วหม่อมฉันแสงโสมก็จะรักและก็จะคอยคิดถึงพระพี่นางอยู่เสมอนะเพคะ
ขอบใจเจ้ามากเลยนะ
เพคะพระพี่นาง
เออเจ้ามองหน้าพี่สิ
เพคะ
มองหน้าพี่เป็นครั้งสุดท้ายนะน้อง
พระพี่นางทำไมพระพี่นางตัดแบบนี้ล่ะเพคะ
อ๋อก็อีกหน่อยพี่ริษยาผู้นี้ก็ไม่ได้มาเจอเจ้าแล้วอ่ะเพราะว่าเจ้าก็ต้องอยู่อีกเมืองนึงแล้วก็แต่งงานมีคู่ครองส่วนพี่เองก็ต้องอยู่ดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนจะได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนน้องหญิงไง
อย่าคิดมากไปเลยนะเพคะบรรยากาศวันนี้รู้สึกสดชื่นดีนะเพคะพระพี่นาง
อ๋อนั่นน่ะสิ
เพคะ
น้องหญิง
เพคะพระพี่นาง
พี่ว่านะ บรรยากาศที่นี่ดีพอสมควรเลยและที่สำคัญพี่มองดูว่า พี่เห็น หน้าผาข้างบนน่ะมันน่าจะเป็นจุดวิวสวยที่สุดแล้วและพี่ต้องการจะไปที่นั่น น้องหญิงพี่อยากไปชมวิวทิวทัศน์ข้างบนไปสูดอากาศ
พระพี่นาง
สดชื่น ไปกับพี่นะน้อง